สวัสดีครับ ทำไมมันเงียบจังเลยล่ะครับ ขอเสียงคนรักอีดงอุคหน่อยแล้ว เออ มันต้องอย่างนี้ดินะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีนะฮะแฟนคลับของอีดงอุคนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมดีเจคิวคิวสาหร่ายนะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่งานของเราครับ สองพันสิบเจ็ด ครับอีดงอุคนะฮะ Asia Tour Fan Meeting in Bangkok ตอนของเราคือ For My Dear นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนวันนี้พระเอกสุดฮอตของเราเคยมีแฟนมีตที่นี่เมื่อ เก้า ปีที่แล้วใครมาบ้าง โอ้โห อันนี้เป็นจตุคามรุ่นแรก ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะฮะแต่ณวันนี้เขากลับมาอีกครั้งครับ แล้วมีแฟนคลับเยอะมากขึ้น อยากเจอตัวเป็นๆหรือยัง งั้นเรามาเรียกเขาพร้อมๆกันดีกว่า พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม อีดงอุค รู้สึกว่ามันมันเบาจังเลยอะ เฮ้ย ถ้ามันเบาเนี่ยมันจะไม่ไปถึงห้องแต่งตัวเขา แล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าเรียกเขาอยู่ แล้วไม่เดินมา ขออีกที พร้อม อีดงอุค ดาวนี้ ขอขึ้นอีกนิดนึง รู้สึกว่ามันยังไม่ครบทุกคน คนที่เดินยังไม่ได้พูด เพราะว่ามัวแต่มองทางอยู่ นะฮะรบกวนฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เราช่วยกันนะครับ พอเขาได้ยินปุ๊บจะออกมาทันที รอบสุดท้าย พร้อม หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้เห็นถึงความสามัคคีหน่อย อย่าทำอย่างอื่นนะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เออ เยี่ยมมาก ส่งเสียงต้อนรับอีดงอุค 안녕하세요 ดังกว่านี้อีกดังกว่านี้อีกขอดังกว่านี้ได้หรือเปล่าเอามาแล้วดังกว่านี้หน่อย
반짝이는 추억이 떠올라 초라한 내 모습이 멀어져
안녕하세요
도시
안녕하세요.
นะต้อนรับคุณอีดงอุคด้วยนะครับและต้อนรับคุณเจยองด้วยนะครับวันนี้มาเป็นล่ามแปลภาษาให้กับเราก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆชาวไทยและพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งครับเอ้าอยากกรี๊ดกรี๊ดดังกว่านี้หน่อย
사와디캅. 안녕하세요. 이동욱입니다.반 갑습니다.
อีดงอุค่ะยินดีที่ได้เจอกันใหม่นะคะ
ครับเป็นไงบ้างครับเมื่อวานกับวันนี้บรรยากาศแตกต่างกันลิบชับลิบลับเลยแฟนๆมารอกันเยอะมากรู้สึกไงบ้างครับ
어제랑 오늘이랑 좀 많이 다르죠? 팬분들 이렇게 가까이서 뵀는데 어떠세요, 기분이?
네, 좋네요.
รู้สึกดีมากเลยค่ะ
막 에너지가 넘치네요.
Energy ทุกคนแบบสุดๆไปเลยอะค่ะ
ไม่ได้เจอกับแฟนมานานถึงเก้าปีวันนี้ได้มาเจอแบบเต็มๆแล้วผมบอกเลยสคริปต์อย่างกับวิทยานิพนธ์หนาตับกิจกรรมเพียบพูดได้เลยเพราะว่าทีมงานเห็นว่าฝนมันตกหนักกลัวคนอื่นจะกลับบ้านกันลำบากก็เลยเออจัดงานยาวๆดีกว่า
그래요. 오래오래 같이 있어요.
ใช่ค่ะ อยู่ด้วยกันนานๆนะคะวันนี้
네. 오, 오는 길에 비 많이 와서 힘드셨죠?
วันนี้มาลำบากใช่ไหมคะ ฝนตกหนัก
네. 여기서 그 힘든 걸 다 풀고 가시길 바라겠습니다.
วันนี้สิ่งที่เหนื่อยที่เจอมาวันนี้เขาจะคลายเครียดให้ทุกคนนะคะ
โอ้เมื่อวานนี้ลุงยมสัญญาไว้ว่าออกมาแล้วลุงยมจะพูดหนึ่งประโยค
네, 기억나요. 한 번만 다, 아, 알려, 다시 알려 주세요.
จำได้ครับย้ำย้ำอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
เดี๋ยวบอกด้านหลังให้ไม่ได้ยิน
만꺼 롤로노이? <laughs> 어, 만꺼 롤로노이 이렇 게 하라고.
ເอ
แบบนี้
อ
<laughs>
ท่าแบบนี้ด้วย
คือเขาบอกว่าเขาชื่ออีดงอุกมันก็หล่อๆหน่อยเออนะฮะแต่ที่แน่แฟนมีตครั้งนี้คือ For My Dear แน่นอนมันมีความพิเศษเยอะแยะมากมายมีความพิเศษอะไรบ้างครับ
네, 어, 말 그대로 제 dear 우리 친애하는 팬들께 어, 선물 같은, 그리고 저, 저 역시 뭐 그렇고요.
네. 네.
같이 즐거운 시간 보내자는 그런 의미입니다.
For my dear dear ที่ใช้เวลาเรียกคนที่เรารักหรือคนที่เราเอ็นดูอะค่ะ
ครับ โอ้โห
ก็คือเพื่อทุกๆคน เพื่อทุกคนและเพื่อผม
ฮะ ว้าว
สำหรับวันนี้ For my dear ครับ
นี่ น่ารักจริงๆเลย และที่สำคัญเลยนะครับ เพราะนั้นเราไม่เสียเวลาดีกว่ากิจกรรมของเราเยอะ เราจะอยู่วันนี้สักประมาณ สาม ชั่วโมงกับยมทูตที่ปากแดงที่สุดในโลกนะฮะเข้าช่วงแรกเลยดีกว่าครับ My Moment ครับ
My Moment.
My Moment ช่วงนี้ของเรานะครับ เราจะมาแชร์เรื่องราวในชีวิตประจำวันของคุณอีดงอุกกันนะฮะเริ่มที่รูปแรกเลย เดี๋ยวขอดูรูปแรกสักนิดหนึ่งครับ
첫 번 째 사진
มาฮะ โอเค รูปแรก เชิญเลยครับ
첫 번째 사진 보면서 토크해 볼게요.
นี่ครับ
네, 어.
รูปนี้นี่คืออะไรยังไงครับ คุณอีดงอุคครับ
네, 이거 설명 좀 부탁드릴 게요.
โอ้
이 사진에 대해 서.
รู้แล้ว ขอตามสคริปต์นิดนึงปะโท
작년에 방콕에 와서 화보 찍을 때의 모습이고요. 그 사실은 저 장면은 몰래 찍었어요. 예.
มาถ่ายโฟโต้ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ที่ประเทศไทยและรูปนี้ขอบอกเลยว่าแอบถ่ายครับ
ฮะ โอ้โหแอบถ่าย
네. 네, 저 그 기도하시는 분들 제 사, 제 사이에 제가 그냥 들어가 서 뭐
네.
ครับ
카메라맨이 멀리서 이렇게 몰래 찍었어요.
เพราะว่าเห็นหลาย ๆ ท่านมาอธิษฐานมาสวดมนต์ไงคะ ก็เลยเข้าไปเงียบ
ครับ
ๆ ไม่อยากรบกวนท่านอื่น
อ๋อ
ก็เลยแอบถ่ายอะค่ะ
ฮะ แต่พอเข้าไปปุ๊บแตกตื่นเลยครับ
근데 들어가자마자
นะฮะแต่ในรูปดูเหมือนแบบคุณจะเข้มๆนิดนึงมีหนวดมีเครา
수염도 있으시고 분위기가 조금 달라요.
네, 아, 저 때는 좀 쉬는, 그러니까 활동을 안 하고 있어서 수염을 좀 길렀었고 또 화보 컨셉 자체를
네.
음, 좀 남성미 있어 보이게 좀 방콕에서의
네.
거친 남자 <laughs> 이런 느낌으로
ครับ
예.
คือมันเป็นคอนเซปต์ด้วยค่ะ คอนเซปต์ที่อยากให้ดูแมนแมนนะ
อ๋อ
คอนเซปต์ของโฟโต้ใช่ค่ะ
อ๋อแบดแบดหน่อย
bad boy หน่อยอะค่ะแล้วก็ช่วงนั้นพอดีไม่ได้มีงานถ่ายค่ะ
เออ
ก็เลยไว้หนวดด้วย
ก็เลยไว้หนวด อ๋อคือหนวดจริงเลย
진짜 본인 수염이셨나요?
네, 네, 제 수염으
เด้อ
ใช่ค่ะ
로.
หนวดของเขา
เท่เนอะ
너무 멋있다고.
근 데 수염 없는 게 더 낫죠?
คือ
แต่ไม่มีหนวดดีกว่าใช่ไหมคะ 네.
คือผมว่าคือผมว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยเขาบางคนก็จะชอบแบบลุคแบดบอยหน่อยเอาไหนใครชอบแบบมีหนวดยกมือให้ดูหน่อย
어.
โอ้เยอะนะฮะใครชอบไม่มีหนวด
어.
근데 확실히 없는 분들이 더 많 이
ครับ
แต่ว่าเอ่อแฟนคลับที่ชอบแบบไม่มีหนวดเยอะกว่า
좋아하시네 요.
ครับ แต่ผมบอกได้เลยครับ จะมีหนวดไม่มีหนวดขอแค่เป็นตัวคุณเขาก็ชอบครับ
고맙습니다. 네.
ขอบคุณนะคะ
นะฮะ การถ่ายแบบที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้างครับ
방콕에서 촬영 어떠셨나요?
어, 재밌었어요.
สนุกมากเลยครับ
ร้อนไหมครับ
더우셨죠?
예, 많이 더웠는데 근데 뭐 어쨌든 더운 거는 이미 예상을 했었고
อืม
저렇게 찍으면서 좀 최대한 제 평상시 자연스러운 모습을 보여드리려고 노력을 해서
네.
그게 잘 담긴 것 같아서 재밌었어요.
เขาบอกว่าร้อนมากแต่เขาก็ทราบอยู่แล้วว่าประเทศไทยอากาศร้อนใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้เป็นอุปสรรคไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
แล้วก็คือเขาอยากให้โฟโต้รอบนี้ค่ะออกมาแบบธรรมชาติมากที่สุดเขาก็เลยตั้งใจให้ถ่ายแบบสบายๆธรรมชาติอะค่ะ
เออ ครับ แล้วก็เรื่องหน้าตาของสรีระนะฮะผมไม่เถียงเลยคือคุณเกิดมาเพื่อเป็นนายแบบ
정말 모 델로
นะฮะ เพราะนั้นเรื่องของการโพสท่าเนี่ยปกติแล้วนายแบบทุกๆคนก็จะมีท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง คุณมีท่าประจำไหมครับ
항상 하시는 포즈 있으시죠?
포즈 없어요. 보,보 시다시 피
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะ
그냥 가만히 서 있잖아요.
อย่างที่เห็นเขายืนเฉยๆอะครับ
ฮะ ครับ คือรูปนี้มันแอบถ่าย
어,
이거 는 몰래 찍은 거
ไง
가만히 앉아 있잖아요.
죠? เนี่ยนั่งอยู่เฉยๆ
예.
อ๋ออ๋อคือ
<laughs> 왜, 왜?
รูป
ทำไมอะครับ
รูปเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เลย
왜,왜?
ทำไมอะครับ คุณดงอุคถามว่าทำไมอะครับ
อ๋อคือ คือจะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย ก็แค่นั่งนั่งไป
그냥 아무것도 안 하고 가만히 앉아 있으면
아, 아, 근데 사진을 잘 찍어주는 거죠.
ช่างภาพเก่งอะค่ะมืออาชีพ
예.
อ๋อ มีอยู่สองอย่างไม่ช่างภาพเก่งก็แบบดี
포토 그래퍼가 잘한다거나 모델이 좋다거나
สมมุติว่าผมกำลังเป็นช่างภาพ ผมจะถ่ายแบบคุณ คุณลองสาธิตให้แฟนๆดูหน่อยได้ไหมครับว่าคุณจะมีวิธีการโพสต์แบบไหน
네.
포즈를 어떻게 취해 주실 건지 보 여 주실 수 있으 세요?
포 즈 를 요?
ครับ
이렇게?
แบบนี้
<laughs>
สมมุติว่าแฟนๆเป็นตากล้อง
만 약에 만약에 우리 팬분들이 포토그래퍼예요.
팬들이요?
네.
포토그래퍼예요. 포 즈.
ขอ
เป็นตากล้องนะคะ
ขอท่าที่รู้สึกว่าแบดบอยที่สุด
가장 나쁜 남자 포즈 어떻 게 해주실 건 가 요?
가 장 나쁜 남자 포 즈?
네.
팬들은 제 얼굴 가리는 걸 싫어할 테니까
เพราะว่าทุกคนเขาทราบว่าทุกคนทุกคนรู้ว่าไม่ชอบให้ปิดหน้าไง
예,진짜 나 쁜 놈이 죠.
เออ
ครับ ก็เลยปิดหน้าเพราะต้องเป็นแบดบอย
อ๋อก็เลยแบดบอย ขอท่าที่รู้สึกว่าอบอุ่นที่สุด
가장 따뜻한 남자 포즈는 어떻게 될까요?
ห้า สี่ สาม สอง ขอท่าที่คิดว่าตัวเองน่ารักที่สุด
본인이 가장 귀엽다고 생각하는 포즈는 어떤 포즈일까요?
그만해.
พอได้แล้ว
<laughs>
<laughs>
ก็ผมอยากดู
보고 싶어서요. 팬분들도 보고 싶어 하시 고
ใครอยากดูปรบมือหน่อย
지금 다들 보고 싶다고 박수 쳐주시는 거예요.
เออนะฮะโอเค
네.
งั้นนี่คือภาพเซตแรก คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วการโพสต์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วนะฮะภาพมันออกมาดีเองเพราะด้วยองค์ประกอบด้วยสรีระด้วยหน้าตาอยู่แล้วด้วย
네. 네, 이 사진 찍으러 방콕 왔을 때는 별로 이렇게 많이 아, 못 알아보시던데.
ฮะ
<laughs>
เขาบอกว่าตอนที่มาถ่าย photo รอบนั้นนะคะ คือไม่ค่อยมีใครสังเกต ไม่ค่อยมีใครรู้จักเขาเลยอะ
โอ้
일 년, 일 년 만,
아 신 다는데요?
일 년 만에 많이 뭐야 인기가 많아졌나 봐요.
ภายในหนึ่งปีนี้คือมีคนรักเขาเยอะขึ้นขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วผมบอกว่าต้องบอกว่ามีคนติดตามผลงานของคุณมานานมากแล้วนะฮะ
근 데 아니에요. 정말 팬분들이 정말 오래된 팬분들이 많으시거든 요.
아, 네, 그 것도 그것도 알고 있죠. 예, 예.
อันนั้นก็ทราบด้วยเหมือนกัน
ซีรีส์ก่อนหน้านี้ก็ติดตามมาด้วย
อืม 이전에 도 예.
นะครับ นี่คือภาพเซตแรกเราไปที่ภาพเซตต่อไปดีกว่านะฮะ
다음
ภาพเซตต่อไปของเรา
다음 세트 볼게요.
นี่ครับอันนี้ The Return of Superman ว้าวมันช่างแตกต่างกับเมื่อกี้โดยสิ้นเชิง
네, 맞아요.
เมื่อกี้มีหนวดนั่งรถก็ยังนั่งแบบ
네, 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 네.
อันนี้มีเด็กแบบดูอบอุ่นมากแต่ละภาพมันแตกต่างยังไงครับ
네. 사실 은 사실은 이 모습이 평상시 모습이죠, 거의.네.
อันนี้คือใกล้เคียงกับชีวิตประจำวันของเขาอะค่ะ
อ๋อชอบดูแลเด็ก
네, 아이 되게 좋아해요.
รักเด็กมากเลยค่ะ
รักเด็กเด็กต่ำกว่าสิบแปดรักไหมครับ
열여덟 살보다 어린 아이들도 좋아하나요?
열여덟 살보다 어린 아이?
네.
ครับ
그게 무슨 소리예요?
คือต่ำกว่าสิบแปด
ใช่
네, 열여덟 살보다 어리면 다 좋아하는 건가요?
รักไหมฮะ ในในฮอนี้มีใครต่ำกว่าสิบแปดบ้าง
아, 미성년자면 다 좋냐고?아,
อ๋อนี่ต่ำกว่าสิบแปดเยอะนะฮะ
여기 지금 열여 덟
아, <laughs> 네,
ครับ
네, 네. 좋아, 좋아합니다.
ครับครับครับ
เวลาที่อยู่กับเด็กเล่นกับเด็กรู้สึกไงบ้าง
아, 너무 즐거워요. 그 사실 의사소통이 잘 안 되니까 그런 게 좀 어렵긴 한데 그래도 최대한 그 아이의 시점으로 좀 세상을 저도 보려고 하는 것 같아서
네.
좀 저도 좀 마음이 깨끗해지고 순수해지는 것 같고
네.
아이들하고 있을 때 참 즐거워요.
เขาบอกว่าสนุกแล้วก็น่ารัก เพราะว่าเวลาคุยสื่อสารกับเด็กอะค่ะ
ครับ
บางทีเราก็อาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เด็กกำลังพูดถูกไหมคะแต่เขาต้องพยายามมองโลกในแง่ที่เด็กคนนั้นมองอยู่แล้วเขาใช่ค่ะ
เออ ครับ บวกเลย
แล้วเขาก็จะรู้สึกเพียวไปด้วยบริสุทธิ์ไปด้วย เพราะว่าเด็กๆเขายังบริสุทธิ์แล้วก็น่ารักไงคะ
ครับเด็กๆเหมือนฟองน้ำนะครับให้อะไรก็ซึมซับหมด
손 스폰 지 같아요, 아이들.
นะฮะเพราะว่า
네, 맞아요.
받아들이는
맞아요.
ครับแต่เด็กไทยบางคนไม่เป็นนะครับ
태국 애들은 가끔 안 그런 애들도 있다고.
<laughs> 한국 애들도 그래요.
เด็กเกาหลีก็มีค่ะ
ครับ <laughs> ใช่วันนี้รู้เยอะจริงๆแล้วบอกว่าเราได้เห็นหลากหลายบุคลิกของคุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบไหนครับ
네.
어떤 분이신지.
아, 실제로는 음, 여러분들이 생각하시는 것보다는 조금 더 거칠어요. 예.
เขาบอกว่าเขาอาจจะเป็นผู้ชายที่
그러니까 어 이렇게 막 이렇게 친절하고 다정하고 보다는 좀 무뚝 뚝하고 그런 편이에요.
네
예.
เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่ไม่ได้นุ่มนวลขนาดที่ทุกคนคิดไว้
ครับ
คือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเงียบๆไม่ค่อยได้พูดอะไรเยอะอะค่ะคือทุกคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนแบบ
ครับ เออ
sweet nice อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้ชายแบบนั้นก็ได้
โอเค วันนี้เรามีวิดีโอมาให้ดูด้วยนะฮะ เป็น วี ที อาร์ นะฮะ ในคลิปนะเป็น
우리 아빠는 두 명에서 들 수도 있는데.
그래, 일로 와, 일로 와. 그럼 같이 들자. 일로 와, 너도 앉자. 일로 와, 으쌰, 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 으쌰,
세 명에서는요? 세 명에서는요?
세 명.
대박아 가 방.
<laughs> 대 박아, 일로 와봐. <laughs> 잠깐만, 야, 너, 너도 앉자. 대박아, 일로 와. 삼촌 앉아.
과연?
아니,
못 일어나 죠?
아 니, 일어나는데. 아니, 으쌰, 아니, 으쌰, 아니, 으쌰,
아빠도 세 명이서 못 했는데.
아니.
โอ้โห อุ้มทีเดียวสามคนเลยครับ
저, 예. 네, 어, 저 때는 이제 지금보다 더 애기였으니까 가벼워서 그랬는데 지금은 저렇게 못 안을 것 같아요. 지금 되게 많이 컸어요.
ตอนนั้นน้องๆยังเด็กมากไงคะก็เลยไม่ได้หนักมาก
ครับ
แต่ตอนนี้โตมากแล้ว ถ้าถ้าอุ้มสามคนพร้อมๆกันคงไม่ไหว
อ๋อ แต่ผมว่าก็ไม่เด็กนะ เมื่อกี้ตัวใหญ่อยู่นะ สามคนพร้อมกันเลยอ่ะ
네, 저 때가 아마 마지막으로 세 명을 다 안을 수 있는 그때가 아니었나. 네.
ตอนนั้นน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่อุ้มสามคนพร้อมๆกันได้อะค่ะ
아, 지금 그러니까 애들은 진짜 하루가 다르게 쑥쑥 커가지 고 지금은 어, 꽤 많이 컸어요.
네 เพราะว่าเด็กโตไวมาก ตอนนี้โตมากแล้วจริงๆ
ใช่ ครับ ชอบเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงมากกว่ากัน
여자아이를 좋아하세요? 남자아이를 좋아하세요? 보 통?
아, 저는 둘 다 좋아요.
ชอบหมดเลย
ชอบหมดเลย
그 특히 이 대박이랑 설화 수아 애들이 약간 셋 다
네 네
각자의 개성이 다 독특해서
네
그래서 더 애들이 귀엽고 좋았어요.
สามคนที่เจอค่ะ เทบัก ซอราซัว สามคนนี้เสน่ห์ไม่เหมือนกัน นิสัยก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
สามคนน่ารักไม่เหมือนกันจริงๆ
เดี๋ยวแต่ละคนก็จะมีความน่ารักที่แตกต่างกันออกไป
네, 맞아 요, 맞아요.
นะฮะ
네.
เดี๋ยวเรามาดูภาพจากผลงานกันบ้างดีกว่านะฮะในเรื่องของซีรีส์ที่ต้องบอกว่าโด่งดังจนทุกคนเนี่ยชื่นชอบนะครับ
음, 이 번에 는
ภาพเซตต่อไปมา
네.
다 음 세트 볼게요.
ครับ นี่ อันนี้เป็นภาพที่ต้องบอกว่าคุณอีดงอุกนะฮะทำงานร่วมกับคุณกงยู
네, 네.
นะฮะทั้งสองนี่ต้องบอกว่าสนิทกันมากเข้าขากันมาก ทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยทีเดียว
네, 어, 친해요. 지금 뭐, 뭐 엊그제도 연락하고 친하게 지내고 있고, 아, 오늘 아마 공유 형은 서울에서 바자회를 하고 있을 텐데 제가 못 가서 미안하다고 태국 일정 때문에 뭐 그런 얘기도 나눴고요.
สองวันก่อนก็ติดต่อกันค่ะคุยกันบ่อยค่ะสนิทกันจริงๆอะค่ะเพราะว่าวันนี้ที่โซลอะค่ะที่กรุงโซลคุณคงยูน่าจะมีงานอะค่ะ
ครับ เออ อ๋อ
ก็เลยส่ง message ไปบอกว่าขอโทษที่ไม่ได้ไปร่วมด้วยอะค่ะ
อ๋อจริงๆจะมาด้วยเหรอ
ไม่ค่ะคือคุณดงอุกไม่ได้ไปที่งานคุณคงยูในเกาหลีไงคะเพราะว่าคุณดงอุกอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ
네, 저 냉장고가 되게 신기하더라고요. 손으로 이렇게 뭘 쓰면 써지는 그런 신 기한
ครับ
ตู้ตู้เย็นนี้ค่ะคือมันดีมากตรงที่ว่าเขียนโน้ตได้ด้วยบนหน้าจออันนี้คือตู้
냉장고 라 서.
อ๋อเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีน
เย็นนะคะ
แอล อี ดี ตรงตู้ เย็นแล้วก็เขียน
엘이디 스크린으로 터치 스크린 에
네, 네.
ได้
이렇게 쓸 수 있 고
그 래서 제가 도깨비 바보라고
เออ
ก็เลยเขียนว่ากอบลินโง่
이렇게 먼저 썼거든요.
อ๋อ
ก็เลยเขียนไว้เป็นคนเขียนก่อน
<laughs> อ๋ออ๋อ
네.
พาโบแปลว่าโง่ไงคะ
ครับ
그때 다음 사진이요?
อ่ะรูปต่อไป
อ่ารูปต่อไป
네.
นะคะอันนี้
이렇게 그 공유 형이 이렇게 바꿔놨어요.
คุณคงยูก็เลยเปลี่ยนนะ
네.
ครับ
คะเขียนว่ายมทูตหัวใจแล้วก็ทุกเกบีแปลว่ากอบลินนะคะแล้วก็จกแปลว่าจุ๊บ
เออ อ๋อ คือตอนแรก คุณตอนแรกเขียนก่อนว่ากอบลินโง่
처음에 도 깨비 바보 라고 썼는 데 공유
และคุณกงยูก็มาแก้
네, 네.
씨가 좋게 바꾸셨군 요.
อ๋อ
맞아, 좋게 바꿔줬어요. 역 시 형다워요.
ใช่ครับ เป็นพี่ไงคะ
มีจุ๊บด้วย
จุ๊บค่ะจุกจุกตัว써주시고 จุก
อ๋อ
네, 쪽도 써줘서
ใช่ค่ะมีจุ๊บด้วย
사 실 이 다음 버전이 있는데 제가 저기다 이렇게 입술도 그려놨었어요.
네 อ๋อแล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่พอดีวันนี้ไม่มีรูปอะค่ะคุณดงวุกวาดรูปปากด้วยอะค่ะใกล้ๆจุ๊บ
เออ ครับ อ๋อเหรอ อ๋อ ดูสนิทกันมากๆเลยนะฮะ
네.
ถ้าให้เปรียบคุณกงยูเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับคุณ คุณจะเปรียบเหมือนกับอะไร
아,그럼 요. 예. 그 군대에 있을 때부터 참 인연이 있어서 군 시절 때도 저를 굉장히 잘 챙겨줬던 좋은 형이고요.
네
또 이번에 도깨비라는 좋은 작품 통해서 같이 연기하면서
네 네
어, 더 우정이 많이 쌓여서 굉장히 좋습니다.
เป็นพี่ที่ดีมากเพราะว่าเจอกันตั้งแต่อยู่ในกรมอะค่ะตอนที่ไปเกณฑ์ทหารนะคะพอดีอยู่ในกรมด้วยกันเดียวกันนะคะแล้วตอนนั้นคือคุณคงยูดูแลคุณดงวุกตั้งแต่ในกรมอะค่ะแล้วคือโชคดีมากที่ได้มาร่วมงานกอบลินด้วยกันนะคะคือเขาคอยดูแลค่ะเป็นพี่ที่ดีมากแล้วคือ
ครับ อ๋อ โอ้ ครับ อืม
friendship ของเขาอะค่ะคือดีมากจริงๆ
ครับ ไม่แน่ครับ คุณกงยูอาจจะชื่นชอบตอนที่คุณเป็นดีเจในกรมก็ได้
디제이 했었을 때부터 좋아하신 거 아니에요? 그 군대에서부터?
아, 네, 군대에서, 그러니까 군대에서 근데 계급 차이가 되게 많이 났어요. 그래서
아, 네.
그래서 그냥 형이 저를 좀 많이 일방적으로 챙겨주는 그런 예, 입장이었죠.
네. คือเวลาเข้าไปในกรมอะค่ะคือในกรมเกาหลีเขาจะมีระดับแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันแล้วสองคนนี้คือห่างกันมากแต่คือคุณคุณคงยูอะค่ะดูแลเขาดีมาตลอด
ครับ เออ ครับ อ๋อ นะฮะ ดูแลกันดีมากๆเลย ตอนนี้ก็เลยสนิทกันเลยนะครับ
네, 어, 기회가 또 언제 올지 모르겠지만 언제가 됐던 꼭 다시 한번 같이 연기했으면 좋겠어요. 네.
ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีโอกาสอีกหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานอีกครั้งด้วยกันนะคะ
ครับ แฟนๆก็อยากให้ร่วมงานด้วยกันครับ
팬 분들도 꼭 그랬으면 좋겠다고
네, 네.
นะฮะเคยมีแกล้งอะไรกันไหมครับ
많이 놀리시나요? 서로 장난도 많이 치시고.
네, 장난 되게 많이 쳐요.
แกล้งกันเยอะมากเลยค่ะ
근데 주로 제가 놀리고 형은 그냥 좀 이렇게 받아주고 그래요.
คุณดงอุคจะเป็นคนแกล้งเยอะกว่า
อ๋อ อะไรที่คิดว่าแสบสุด
본인 생각해서 아 이거는 진짜 아직도 생각난다. 본인이 쳤던 장난 중에 가장 생각나는.
어, 글쎄, 뭐,
คือสดไง
너무 질문이 라이브여서
어,
คือขออภัย
네,
죄송하지만 궁금해서
음,
สมมุติละกันให้ให้เขาคิดก่อน เพราะว่ามันสดมาก
생각 할 시간 드리겠다고 너무 라이브 생으 로 질문을 해서
네. 그, 여러분끼리 놀고 계시면 생각하고 있을게요.
งั้นพี่กับแฟนคลับคุยกันก่อนนะคะผมกลับไปคิดก่อน
เออ เดี๋ยวเราขอคุยกันไป
잠,잠깐 나갔다 올 게 요.
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างในไปคิดก่อน
เดี๋ยวเราเราคุยกันสักพักหนึ่ง ให้คุณดงอุคได้คิดก่อนเพราะมันสดมากนะฮะเห็นบอกว่าแกล้งกันเยอะ
생각 네
เออ
많이 놀 렸다고 하 시길 래
พอยกตัวอย่างได้ไหมครับ
생각이 안 나네요.
นึกไม่ออกอะครับ
<laughs>
แต่มันเยอะมากจริงๆเดี๋ยวไว้ค่อยไปติดตาม
정말로 많 아서
เชื่อว่าแฟนคลับน่าจะรู้อยู่แล้ว
팬분들도 많이
นะฮะช่วงแรกพูดคุยผ่านรูปภาพนะครับ ก็ทำให้เรารู้จักตัวตนของคุณดงอุคมากยิ่งขึ้นนะฮะช่วง